สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้า พอพอกันอยู่พี่
ทางมัน
ฝั่งแม่น้ำโขง
ฝนตกมันก็เป็นตาโนตีเพื่อนนะ
อืม มากับเจตู้เย็นเจหลังพี่น้อง
พี่น้อง เอาเฮ้ยคุบเองอยู่เซ่ย
จะเอาไปยังก็อยู่โหลด มันคืบมาจังใส่ <laughs> บ่ต้องใส่
เฮ้ยบ่ว่าเฮ้ย
กำลังสิไปอำเภอพี่น้อง
คือบ่เฮ้ยแน่ใจนะ
ไปอำเภอชานุมานเนาะเพราะว่าชุมเฮาบ่ได้
แน่ใจนะ
บ่ได้ไปนี่สองปีกว่าแล้วเนาะ
โอ้ยอยากใส่คุบเลยเนาะเฮ้ย
ปีนี้สิไปเดินเบิ่งเนาะว่ามันสิคือเก่าอยู่บ่
คือแล้วคนยังอายุเป็นสิจะปีเฮ้ย เพิ่มให้
เฮ้ยแม่นบ่สองปีเฮาบ่ได้ไปนี่
ว่าอาจจะสามปี
สามเลยติ
สาม
โอ้ โหตาพังโค้งพี่น้องเพิ่นเถิกทางขึ้นเด้
ปีสองพันสิบหก
ที่เพิ่นว่าบ่ไปนั่นลาบแล้วฮะบ่คือไป
สองพันสิบเก้าบ่เออแต่ปีสองพันสิบเก้า
ทางเสียงคือไอ้แหลมบันดง อ่า คนหลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่น เปิดด่านเป็นทางการเนาะเปิดแบบเป็นทางการเลยเนาะพี่น้อง ไปได้มาได้สะดวก เรือลำใดสิออกเลยลำนี้ โอ้เรืออะไร <laughs> ว้าเขาจะมายามมองบ่นะเฮ้ย
เออ อย่ามอง ถ้าตัวนั้นตัวลงลง
ไกลกว่านี้เด้ผู้โค้งผู้
อันนั้นเพื่อนหินเลยตัวกสิไกลนี่ได้วังใกล้ๆ
บอบอบอไกลกว่านี้ เห็นว่าแนมเนี่ยมันไกลเติบเลย
โอ้
โอ้ให้ใส่ให้ใส่เสื้อคู่คนบ่ เห็ดพัฒนากว่าเก่าเด้เนาะ <laughs> ใส่แม่เจ้เฮือหลมเนี่ย บ่ตายได้
ได้อยู่บ่
อะไรใส่บ่เป็นนะจากกู
ใส่ตัวเอ้ยเนาะ
ใส่เว้ย
ได้โลดเด้อเจ้าน่ะ
ใส่เลยเอง
เฮ้ยเราบ้านเราอยู่สายถาเราใส่โหลดเรา
เอาเข้าเข้าลูกเข้า
ไปไป
เด้เข้าลูก
เฮือลำนี้บ่สิออกนะ
บ่มีซุเปอร์ดิ
นี่แล้วว่า
มันมีแต่ขี้ดินเห็นบ่
ใส่แหละ
เอาไปลูกเอาไปบักละ
คนก็ไปหลายอยู่เด้สะนึกว่าสิบ่มีคนไป
ก็สิบ่มีหมูเนาะ
ยับไป
อืมเบิดแล้วบ่ คันเบิดแล้วค่อยนั่งอยู่นะ ค่อยนั่งอยู่นะเฮา เฮือกระพุ้ยตัวนี้จำได้ดีมันแห้ง
เออดูก่อนเนาะ
ดินนะ
อ่ะเจ็บยาม
ปักไปได้ทีเนี่ยสีนาง
เอาสีนังตั้งหน้า เราก็สีนังหน้ากันเนาะ
นางลงนี่ เออเห็น
นี่นั่งเฮือกันเนาะ
ตำรวจบ่ชอง
เจ๋เพิ่นปัก <laughs> ป้องกันชีวิตดีขนาด <laughs> โอ้ย
ใส่ใส่เครื่องซื้อจุดอุ้มลุ่มอยู่คนก็อุ้มลุ่มอยู่แล้วเนาะ
สาวแพงว่าสิใส่บ่ใส่ดอกใส่ยากอะไรพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยน้ำมันก็จะคล้ายๆกัน
โอ้ บ่ได้เขาขายเอาอุ่นไปได้
แฟนเพิ่เขาคือผัดพริกนะ มันสิไกลไปใส่หักเรือนนี้ก็สี่ไปเลย นี่เลย อ่านี่ใกล้ๆนี่ได้นี่มันหักข้ามโค้งซื้อมันก็ลงมาน่ะ
พูนท่าลุ่มพุ่น
อันไปเจอไปเจ้ท่านเฮือนหินน่ะ
เออซุมเฮาอยู่น่ะอยู่มาหมองมาหาอยู่หากินน่ะอยู่หมองกลางนี่กลางเงินหินนี่
อันนี้บ่มองดอนต้นน่ะบ่
เออดอน ผู้น่ะผู้ผู้ก็ไข่หลายๆผู้ตามพังนั่น
เออ ซาแพงนะเริ่ม อากาศเย็นๆหนาวๆน่ะทำธุรกิจมืดตลอดเลย หากระแปง
<laughs> หากะแบ่งเมื่อก็บ่ได้กินดอกมื้อนี้มันเป็นวันศีล
กินบ่มัน
อืม
มันหายากบ่ทำธุรกิจมืดนี่ว่าจังว่า กระแป้งกัน ไปโตหนึ่งหาพัน น้องรูปหรือว่าวันนู้นเอาไปขาย
อืม
โอ้ยอยู่ที่เขาขายโลหะที่หกสิบห้า
บ่ โอ้โลนึงมันก็หลายเติบ
มือมือแล้วนะไปขายน่ะสิบ อันใดสิบแปดสิบเก้าโต
โอ้ยโตแต่ประมือนี่พี่น้องเอ้ย
เออ
แพงฮะ
<laughs> หางมันไข่เลย กระแป้งหาตัวใหญ่บ่อยากมีแล้วเนาะเอ้ยเดี๋ยวนี้เนาะมีแต่ต้นน้อย
มีกันมันมีน้อยมีใหญ่นี่เด็กกระตา
หนักพอแล้วเอามาโชว์แล้วนะนี่นะ
ๆนั่น เราสิเอาไปขายแหละ
นี่เด้นี่นะ
บ่แม่นลูกเจ้าว่าจะไปเยืองคืนนี่นะ
ขายได้ บ่ได้
จะไปเยืองท่าใด
บ่บ่ได้เยื่องนะเขามาให้จะไปทอดพี่น้อง
ป้าโทษคักอะไรเฮ้ย
อืม หาตัวใหญ่มันบ่ค่อยหลายเฮ้ย
ของโตไม่ขายเองนี่แม่นเองสิเว้าได้นี่นะซ้ำนี่แหละนี่
<laughs> เออหัก
ธุรกิจมือต้นอาหารมัน
หักมันหักมันไข่เด้อเฮ้ย ตัวใหญ่บ่ไข่
ไข่ เออ
ตัวน้อยน่ะไข่ตัวใหญ่บ่ไข่ก็คิดอยู่ว่าตัวใหญ่น่ะมันเป็นตัวผู้บ่แล้วตัวตัวแม่น่ะ ตัวน้อยบ่จะว่ามันมีไข่
มัดแน่นบ่นะเขามัด
อันนี้เป็นดอนเทียนพี่น้องเอ้ยบ่แม่นดอนสะโนด
เดินสนุกเด้อ
ดอนเทียนอยู่พูนพูนเด้เนาะ
เดดอนเทียน
เอ้ยแนมเห็นกันอยู่เด้เนาะเฮ้ยเนาะ
ดอนเทียนเดินสนุกแล้วก็ดอนยังไงตัวเทิง
ดอน
เออบ่แม่นดอนสาบ่เธอ
ดอนเทียนดอนสะโนดดอนทางหน้านี่ดอนอีหยังดอนถมบ่
ดอนทม
อ่าไปพบไปพ้อกันอยู่ตลาดเนาะพี่น้องวันนี้เนาะ
เออบ่ให้เด้อสองคนกับลูกก่อน
เออ
ไปก็จะบ่โกงดอก
อันลืมไปนะ
หนังสามล้อ
ไปไปหมด ที่ถูกไก่ดอนชมมันไก่ดอนเด้
เต็มสามสิญาต
มาทำกันมาทำเมื่อเขาจะแท้
สามล้อได้จักคนนี่นะสองสี่หก
มานำเมื่อเขาจะแท้บริจ้างภาษาเขา
แปด สองสิบสี่สิบห้าคน
โอ้ยก็บ่ไปแล้วไปพ่อกัน
อย่า
อย่าพ่อนะมันฆ่ามันไข่บ่มันขายไข่บดแดงกับเจ้า
อย่าพ่อนะ เราเราจะเอาสิไปคนนี้เด้อ
สิบห้าคนเต็มแขนไปน้ำ
พอบ่มีไข่บดแดง อ้าว ข่อยขายไปแล้วสิบเอ็ดมุก โอ้ป้าที่ต้อง
ว่า
โอ้กูก็ลืมมก เอ้า เอ๊ะเอามาหมวกใหญ่ๆนะลูก
ตอนรถค่ะเด้อ
บ่ได้เสียดอก
เจ๊
ป้ายหาทองนี่เด้
มาหอดเลยพี่น้อง บ่คือเก่าอีหลีมาเพราะว่าทางดำตัด
ก่อนไปแด
อืมคนหลายคนหลายอยู่เด้
ไอ้หยานก็เขียน
อู้เด็กสิจะกินคัก ให้สมนางคม โอ้ผักติ๋วป่งล่ะ เฮ้ยมักเล่นนะพอซื้อเลยเฮ้ยผู้ผู้ทงบักใหญ่ผู้ อืม บ่แม่นทงห้าสิบบาทบ่บักใหญ่นะ เฮ้ยคือบ่หยังล่ะเฮ้ย
อันขีดละเศร้า
พิซซ่า
โอ้โลละสอง
ปลาตู้กับสองร้อยคือกันเด้อ
อ๋อปลาอย่าง
อีสามร้อย
แล้วเขาอยู่ด้วย
เฮ้ยแม่นอยู่ปลาพี่อ่ะ
เออปลาเพียบ้านนี้
อืม ของอยู่ของกินเยอะแยะบ่อึด เนาะพี่น้อง นี่แหละที่ว่าอยากขามมาฝั่งไทยเนาะมันบ่อึดของอยู่ของกินมีแต่แนวแปลกๆว่า
ห้านตัวซื้อประจำห้านเลยเครื่องสำอางพิษเลยวะ
จากหัน เออ เฮาบ่ได้เบิ่งตั้งตั้งแต่พู
พิษเลย
นี่น่ะเฮ็ดเฮ้ย ผักหวาน สบายดี <laughs> สามปีวะ น่ะแล้วยังจือ
ถุงเท่าไหร่นั่นน่ะ
บ่ บ่พอกันสามปีแล้วอ่ะ
สอนเด้ โอ้ยเสื่อมเนาะนี่น่ะ
อืม
เสื่อม
เฮ้ยบัตรซื้อมันก็ถืออยู่สามบาท นี่เด้เฮ้ยบัตรบัตรคุณน่ะงอคอหักนี่ เข่งละเท่าใด
ห้าสิบบ่นี่
สามบาทก็มีอยู่จ้ะ ตัวนี้เท่าไหร่นี่
ห้าบาทจ้ะ
สามสิบอันนี้เศร้าบาทสามสิบบาทห้าสิบบาท
เอา พูดสามสิบไปเลยค่ะ
อันนี้อันนี้ปลาเค็มบ่เฮ้ย
ตัวนี้จะบาทก็ ตัวนี้ห้าสิบจ้ะสามสิบนี่ซุ่มกันตัวหน่อย
อันนี้บ่แม่นปลาเค็มบ่นี่
ปลาเข้มบ่
ปลาเค็มเล่นหนาตรงๆบ่ได้หนางอ
สามสิบครับ
โอ้ยคือสิแง่นแฮงแง่นปลาทูหนางอ <laughs> เธอสิแบกเงินมากินปลาทูหนางอ
เอารุ่นน้อยรุ่นใหญ่แซ่บ
อืม เอานะมี่
เราจะไปซื้อข้าวเจ้าเด้
มันชิว เบิดไว้ได้กับข้าวนะ
ไปที่ไปสดมากัน
ไปไปยัง โอ้ใส่ย่างใส่เฮ้ยเฮ้ยอย่าลืมหมักพริกไทยเด้อเฮ้ยเด้อ หมักพริกไทยสด ร้อยแปดสิบ คนหลายขนาด
บ่อันอังคาร
ได้เวลาเมื่อแล้วพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวไก่มาละกะโอ้ยว่าสิมากินก๋วยเตี๋ยวไก่มาละแบบบ่ได้กินซ้ำได้กินแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่ละละ ซื้อทอดมัน สิซื้อหมักสมเมื่อขายนำกับชาวหลัง ก็ได้ค่ารถค่าเฮือว่าซะ เพื่อมาฮอดนี่ก็โอ้พี่น้องใช้เงินหลายเติบได้เบิดสามสี่ร้อยพอ ก็เลยสิพากันเอามังใหม่นี่ละเมื่อขายเอาพอได้พอเบิดเงินบ่หลาย <laughs> เงย
ย่านแถมดอกอ่ะ บ่โป้งนี่แหละยังบ่เห็นแถมจะเถื่อเนาะ
มาเกี่ยงใส่ปิ้งโหยกแน่น่ะเลยติ อ่าไผสิมาโยกก้นซอย อันเจ้าเรามาผู้เดียวบ่วะ โอ้ เมียก็บ่มาย่อก้นแน่เนาะ อืม
แล้วเขาจะ อยู่ไว้บ่ลุง เอาทำอีกก้อนหนึ่ง
ปาโท
เขาเขาเสียวน้ำอยู่บ่
ใส่ลายมันแตก
บอกแม่เสียวน้ำอยู่บ่คันเอาน้ำเขาเขาบ่ได้ลดน้ำนี่กัน
เมื่อแล้วพี่น้องเมื่อแล้วตลาดเจ็ดห้าง เจตู้เย็น เจ เจตู้เย็นเมาตลาด
เนี่ยเลยตัวบ่มีไฟหรอก
ไปที่ซ่าบัซ่าเนี่ยมาเกี่ยง
ปกติน่ะมันเงียบต้องใจเย็นๆแหละล้างออกมา
อืม
ได้มันนะ มันนะแขก
มันคือไหลเนาะเนาะ ผูกมันใส่อันนั้นนะเฮ้ยซื้ออักนะ
ได้แล้วครับแล้ว โดนแล้วได้ ใหญ่ ยัดดูด่าด้วย
มาอำเภอยังได้น้ำมือไหล เพื่อนเมื่อฮอดเมื่อกลับเมื่อฮอดบ้านนี่ก็เที่ยงก็บ่ายแล้วน่ะ อ่าสาวแพงได้ตอนนี้ แม่ก็อยากนะ สบายดี อืม น้ำคลองอย่าเป็นคลื่นเลยเด้อ โอ้ มาหอดท่ามาหอดด่าน
เรือเล็กเชียว
อ้าลมมาเลย